ทักษะที่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสัมพันธ์เรากับลูกก็อาจจะพังได้ ทักษะนั้นคือการฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening ตอนนี้มีพ่อแม่หลายคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับลูก หรือเราอยากให้ลูกเชื่อฟังเรามากขึ้น แต่คีย์มันอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากให้ลูกฟังเรามากขึ้นน่ะเราจะต้องเริ่มฟังลูกมากขึ้นก่อน แล้วการฟังแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่ฟังแค่สิ่งที่ลูกพูดสิ่งที่ลูกคุยนะคะ มันจะต้องฟังไปถึงความคิดแล้วก็ความรู้สึกของลูก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึงจุดนั้นนะคะลูกจะรู้สึกว่าเราอะเข้าไปนั่งในใจลูก แล้วความสัมพันธ์เรากับลูกอะมันก็จะดีขึ้น พ่อแม่หลายคนอาจจะไม่ได้ชินกับการฟังแบบนี้ หรือว่ารู้สึกมันยากจังเลยที่เราจะต้องฟังแบบนี้ จริงๆแล้วทักษะการฟังอะหลายๆคนก็จะต้องฝึกการฟังจริงๆนะคะ โดยมี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือว่าอันแรกคือหยุดในสิ่งที่เราทำให้ความสนใจกับลูกจริงๆอะมองตาลูกไม่เล่นมือถือ เพื่อให้ลูกอะรับรู้ว่าตอนนี้ลูกอะสำคัญกับเรามากแล้วเราอะกำลังตั้งใจฟังลูก อันที่สองคือเวลาที่ลูกเล่าอะไรให้เราฟังมา อย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน เราอาจจะสะท้อนความรู้สึกของลูกออกไปก่อน เช่นสมมติว่าลูกอะเล่าให้เราฟังมาว่าวันนี้เขาโดนครูทำโทษที่โรงเรียน แทนที่เราจะตัดสินลูกออกไปว่าลูกไม่ตั้งใจเรียนละสิเลยโดนครูทำโทษอ่ะลูกจะรู้สึกดีมากกว่าถ้าเราอ่ะสะท้อนความรู้สึกลูกออกไป เช่นเราอาจจะบอกลูกว่าลูกคงรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกแย่มากๆเลยใช่ไหมที่วันนี้โดนครูทำโทษ แล้วเวลาที่ลูกเล่าอะไรให้เราฟังแล้วอ่ะเราอย่าเพิ่งรีบสอนหรือรีบแนะนำลูก เราอาจจะถามเพื่อให้ลูกอ่ะเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมก็ได้ เช่นเราอาจจะถามลูกว่าทำไมครูถึงทำโทษลูกมันเกิดอะไรขึ้น เพราะการทำโทษนั้นน่ะมันอาจจะไม่แฟร์กับลูกเราเลยก็ได้ หรือในเคสนั้นน่ะลูกของเราอาจจะไม่ผิดเลยก็ได้ การที่เราให้ลูกอ่ะได้ระบายสิ่งต่างๆออกมามากขึ้นน่ะลูกจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วหลายๆ ครั้งอ่ะลูกจะสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเอง การที่คนสองคนนะคะได้แชร์ความรู้สึกความคิดความทุกข์ให้กันและกันฟังอ่ะจะเกิดการยอมรับกันมากขึ้น แล้วก็จะเกิดความผูกพันกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝึกที่จะฟังลูกมากขึ้น เพื่อให้เราอ่ะได้ใจลูกมากขึ้น และเพื่อให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกมากขึ้น